สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาเก่าครับ อยู่ทงไฮ่ทงนาอยู่กับวัวกับควายคือเก่า นี่ฮะ ที่สัตว์เลี้ยงของคุณยาย คือจื้นแท้ อู้
ก็คือส่วนว่างว่าง
พี่โอ้กินก็จื้นเมียกแต่ซุ้มหานี่ เอาอีนี่คือบ่กินหมู่บ้านนี่
เอามันก็ว่าเอาหอบมาให้กูคนนึง
อีนี่คือบ่กินแม่
เฮ้ย
นี่ดิ
เอาไอ้นี่กูนี่หมอ
เออ
เอาไปตามแมวแล้วว่าไปหยังมามาแม่พังง่อย
เอาคือบ่กินนำหมู่บ้านนี่
ลาเขียนบอกที่เด็กเนี่ยแกงไข่ไหมสิ
เนี่ยจะมัดมันไว้มันก็อะไรเลย
เอาก็มัดมันไว้แต่ตัวมันสิดึงออกเอาปะอืมอืม
ควรหมูบ่หมูบ่ให้เข้านำเครียดติ <laughs> หมูไม่กินน้ำเลย เกิดว่ามีแต่ตัวตัวแม่เหมือนนี่เว้ยพี่บั้นท้ายของเธอ เอาอีนี่บ่ได้กินบ่แม่
ไอ้ขม้อนจะหอมมัน
บักแว้
แต่มันไม่ธรรมดาเลยคนหน่อยแบบคนหน่อยนิดหน่อย
ไปหาสนหมู่บ่บักห่านี่มึงมึงขี้โกงแท้นี่หญ้าอยู่นี่คือบ่จับแล้วมากินเองอิหยังแนมหน้าหยังฮะกินหญ้าพู้นจักหน่อยก็ฮ้องกินนมกินแล้วก็ดึงลงมา
นั่นมันมีน้ำบ่น่ะ
ไผ
มีให้หันบ่มีก็ไปหลุมหันมาไว้ให้กู
บ่มีมีแต่น้ำเน่า
น้ำเน่าก็หอบออกให้มัน
<laughs>
น้ำไปเอาให้
โอ้ยอยากหญ้ากับลูก ยืนเบิ่งเขากินพี่หาสหายกำลังล่าวหญ้าอย่างคักมึงสนหมู่บ่บักแว้สนหมู่เก่งบ่มึง บักมิดมาสเตอร์ มองหน้าอัวทำไมวะ ฮะ อันนี้ก็เพศผู้ หน้าแว่ๆนี่ครับ มันนี่ก็ผู้ มิดมาสเตอร์น้อย ตัวเมียเพศเมียใส่เมาอะครับ เมา บางนี่ก็ผู้ ตัว กินวันมอนกุบกับกุบกับ เมดข้าวเดียว ต้องมัดไม่ให้กินแนวนี่ บ่มัดนี่ดึงลงหมดครับผมเบิ่ง
อืม เดี๋ยว
ผู้บริการ ยาย
ไหน
ทั้งเกี่ยว ทั้งแบก
นั่นคือยังแค่หัน
หอยสมุน เออกินเข้าไป
ไม่อย่างเหรอ
กินมันจะแซ่บแต่พวกกูนี่ มันสนทำไมเมียน่ะ
ไม่ต้องคอเพิ่น
ฮะ
ฮะ จะเอาปงลง มันบ่ดี ฮะ ห่วย
นี่
กินก็กินข้าวกันเป็นว่างวัน
กินมันจะแซ่บคัก กินก็ไปหาเจียวมากินเอง จะน้อยก็ห้องกินนมในบ้านนี่
น้ำมาใช่กูเราบ่รวย
บ่
เอามาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใส่ให้มันดอก
เอามันก็ยังไม่ไปกินกันอยู่กับฝุ่น
จักแล้ว
หามาด่ามาแล้วสิ
เบียดสีกินอยู่พุ่น
ฮะ
แม่นเอิ้นเจิญมันแม่เมียมึงเจ้าน่ะ
อืมเดี๋ยวเขาแตกไหวไหวไหวเลย
ไปแม่ยายเอิ้นมึงนั่น
ที่เขาท้อหัน
แม่มึงไปสนมึงอย่างอีห่านั่น มีแต่ตัวผู้เถอะบ่แม่นี่
อืม
ตัวผู้ทั้งสี่ตัวนี่บ่
เออ
นี่ตัวเดียวอีอันนั้นใส่เมาอ่ะ
อืม ตัวแม่
เอ้ย ใหญ่ขึ้นมึงจะไปอยู่ไสละบาดเขาจะมึงไปไว้ไส
โอ้โห
มีตัวผู้เขาจะไว้ตัวเดียวเด้ออีเมามึง บักมีดมาเตอร์มึงก็บ่เหลือ <laughs> เขาที่จำนายมึงออก
ใช่ก่อนนี้ มันอาจจะกูเอาหนึ่งไทยแล้วกูจะ นั่นนั่น
พี่ กินมันหยังกุบกับกุบกับกุบกับ ผู้หาก็จะตายแล้วหญ้านั่น พวกสูนี่ กินแล้วจะดึงลงไป อย่าเหยียบใส่ดิน บักแว่จะดึงลงไปแว่ เมืองบักฮานี่ เออ ตัวผู้หมดทั้งสี่ครับ มีตัวเดียวตัวแม่ที่ใส่เมา ว่า นี่นั่นก็กินอยู่พุ่น นี่ นี่แหละอยู่กับทงไร่ทงนา ความสุขของผู้เฒ่า เลี้ยงงัว มันมีแต่อยู่นี่นะครับทางพี่ก็มีพี่ พุ่น ว่า อยู่ในคอก นี่แค่ส่วนหนึ่งส่วนลูกส่วนเต้า อะไรตุ่มอะไรโหมมันอยู่พี่ แต่เป็นราคาเบิ่งแหน่ล่ะ พี่น้องเอ้ย นี่แต่บ่มีราคา แม่นี่เอาบักนี่แม่นี่ไว้นี่แม่ บักหูยาวๆที่ยาวๆนี่ไว้แต่สม ว่าเฮ็ดงัวสม แวะ มากินกล้วยกินกล้วยกินหัวอาหารนี่เด้อกินหัวอาหาร หัวอาหารมาแล้ว เร็ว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  เพิ่ง อืม กินกรุบกรับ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  ขอจับเนี่ย ขอจับเนี่ย แว่วะนี่แว่ เนี่ย ที่ประจำการเพิ่น กินหญ้า ยามอยากยมก็ฮ้อง นี่ ยายก็มาเปิดพี่ แล่นมาลงโค้งเคงไงคุณ หาแม่แต่ละตัวกินนม กินแล้วก็ไล่เข้ามาพี่ ไล่มาไว้นี่ มากินหญ้าอยู่พี่ เย่ เนี่ยไปยังบ้านนี่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยครับ คนที่รักวัว ดู สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายไอ้เบ้